ชมพู่อารยาตอบคำถามตรุษจีนปีนี้ สามีน็อตวิศรุตให้อั่งเปาเท่าไหร่
จ้ะ
คุณแม่ค่ะตรุษจีนหลายๆคนว้าวซ่าเหลือเกินกับซองเซิงที่ได้มาค่ะคุณแม่
ถามถึงตรุษจีนค่ะ อ่ะตั้งแต่ซองแล้วมีการทำเป็นรูปเด็กๆเต็มไปหมด
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นไง
ซองเปล่าค่ะ
เอาไปซองเปล่า
แจกซองเปล่า
เออพอคนได้เขากรี๊ดกันไหมคะคุณแม่
ก็แบบเป็นเราได้ซองแดงเราก็ดีใจค่ะมันก็ ซองอะไรก็ได้ค่ะ
ก็ตามธรรมเนียมไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากเลย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
พนักงานทุกคนได้แล้วเราเหรอคะ
เออ
เรายังไม่ได้เลยนะ
เอ อ
อันนี้คือโทรออกสื่อ
เออ
พ่อต้องให้แม่เท่าไหร่คะป๊าป๊าต้องให้แม่เท่าไหร่คะแม่โดยปกติ
มาหรอกที่ทุกวันนี้ให้ก็มากกว่าค่ะมากพอแล้วค่ะแต่ว่าจะให้อีกก็ได้
เออแต่ทุกปีเขามีให้ตลอดนะ
ก็ไม่นะก็ปกติตรุษจีนตรุษจีนเราก็จะข้ามๆกันไปเลยค่ะ
เออ แต่ปีนี้ควบกันเลยกับวาเลนไทน์ด้วยอาจจะต้องพิเศษในวัน
ค่ะ
สองเด้งไหมคะ
พุธนี้ไหมคะ
เราต้องรอดูเนาะ
เออ
แต่ว่าเราคาดหวัง
เอาจริงๆอะปูนเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะเพราะว่า
เออ
ก็ต้องบอกว่ากับชีวิตทุกๆวันมัน ก็ดีมากๆแล้ว
อืม
อืม
จริงๆอย่างทุกๆปีมันก็จะมี
ค่ะ
moment แบบน่ารักน่ารักพี่ก่อนก็มีแบบอะไรนะที่เอาดอกไม้ไปให้ ที่ตอนออกกำลังกายใช่ไหมคุณแม่เออ
อ๋อค่ะเอ้ยอันนั้นวันเกิดว่า
อะไรวันเกิดใช่เขาก็จะทุกเทศกาลอะไรอย่างงี้ไง
แบบหลายๆเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อืมปีนี้คุณแม่คาดหวังอะไรไหมคะสวนดอกไม้ในบ้านไหม
อ๋อไม่เปลือง ค่ะไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นค่ะก็
เออ อืม
มีให้ก็ดีใจถ่ายรูปลงไอจี
เออ
เหมือนแม่ request ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าของชิ้นใหญ่
อ๋อจริงๆเขาอยากรู้อยู่แล้วว่าชมอยากได้อะไร
อืม
แต่ว่ามันก็ คือมันไม่ใช่เรื่องของราคาไม่ใช่เรื่องของอะไรแต่ว่ามันเป็น เรื่องทางเทคนิคอะที่ทำให้มันแบบมันยากอะ
อืม
ซึ่งเหมือนพี่ยูก็รู้นะ
ยูก็รู้ยูก็รู้
แล้วเข้าใจไหมคะ
อืม
เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคืออะไรเขาไม่ get หรอกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เออ
เขาก็แกรู้แหละว่าชมอยากได้อะไร
เออ
เขาตอบรับไหมคะ ตอบรับไหมคะ
ก็รับทราบ รับทราบเขาก็อยากได้
อืม
ถ้าได้มาก็ได้ใช้ด้วยกัน
เคลียร์พื้นที่เลยไหมคะวัน
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์รอหรือยังคะ
โอ้ยเคลียร์นะง่ายแป๊บเดียว
ก็คือรอ14เลยว่าของมาถึงบ้านไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่ชม
ชมว่ายากอะจริงๆนะชมว่ายากใช่
ยาก มันยากที่อะไรคะแม่คะ
มันยากที่ ทั้งขนาดทั้งการที่บ้านเราอยู่สูงแล้วก็พื้นที่ที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ maintenance อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอ
อะไรแบบนั้นเหรอแม่
แนว
เดี๋ยวถ้าวันไหนได้เดี๋ยวก็รู้เอง
ก็คือแม่บอกไม่คาดหวังแต่ชาวเน็ตคาดหวังค่ะอยากมาว้าวซ่ากับแม่เขาเตรียมกรี๊ดทุกเทศกาล
อ๋อ ค่ะแม่ก็อยากได้ค่ะแม่ก็อยากได้
ก็ต้องรอลุ้นเนาะ